เอาที่ไหนยังไงแล้วบอกผ้าเครื่องเนาะ
อืม
เดี๋ยวเนาะ
อืมสัก สี่ห้ากรัม
สวัสดีครับวันนี้มาปากันนะครับ กับช่องกินได้กินดี ว่าวันนี้
เนี่ยฝรั่งชอบ
ย่างกินงัวนะครับ
ติ๊กตอกของไอ้เนี่ย
นี่
เป็นน้องเนี่ย
วันนี้ปากันบ้านปะเลี้ยงฟุก วันนี้เชฟ เชฟฟุกมาเอง ย่างใส่ถังนะครับนี่ แรงมาเหมาะ
ที่มัวก็ได้
โอ้นี่จิ้นงัวนะครับตึงอัน
แป้งนม
แป้งนม
ฮะ
โลป่ายครับนี่โลเกิงดู
ฮะ
แป้งนมมาเหมาะ
ไปที่ผางามของเรา
ดอกพัก ไปสั่งซีอย่างมานะครับ
อ๋อไปเลยไปที่ผางามจะหมด
นี่ครับ โอ้ยวันนี้ฝนตกได้ตกว่า
ก็พ่อสตางค์ไปซื้อเนี่ยบอกเจ้าซื้อมาน่ะกะ
ย่างกันอี้กันเลยครับอบถังเลย
เจ้าไปมาแล้วเนี่ย
ฮ่านี่กะ วันนี้มีกันสองคนนะครับนี่
ค่ะ
ติดการติดงานกันหมดเอาละสองคนก็กินสองคนนะครับ
เนื้อนะครับเนี่ย
วันนี้มาค่ำหน่อยนะครับนี่ เอาครับค่ำก็จัดค่ำนะ นี่ครับจีนงัวมักแล้วครับ มักเครื่องสำเร็จ หั่นมาดี หมอครับมิลเลมแบร์ แดงแดง อ่าจ้าละไปในห้อง
นุ่มครับ
อ๋ออีกอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวจัดกันก่อน ดอกพักไปดึง อัน มาแตงดึงอันมะล่าครับ
เดี๋ยวเอาซอยแป้งนมใส่
เดี๋ยวจัดแป้งนมก่อน นี่ครับ เอาเน้นๆไปเลย อืม เจียมไปก่อนครับ อืม หมอครับ นี่ครับแป้งนม เอาที่ไหนยังไงแล้วบอกผ้าเครื่องเนาะ
อืม
เดี๋ยวเนาะ
อืมสัก สี่ห้ากรัม
ใช่ไหมหนาร้านก่อนห้าเนาะ
อืม
ก็สีจะนุ่มจะได้ไหมนะนี่นะแล้วแบบใจอย่างวันนั้นเนอะ
มักอยู่ที่ผมมักแล้ว ก็ให้ ละหนึ่งนี่นะ
นะ
ละหนึ่ง
หมอเนอะแล้วนี่หมอเฮ้ย
อืม
แป้งนมผมหมอ
แต่มันกินนี่นะแต่
อืม
กินสองคนนี่
อืม
ลำอะไรก็เนี่ย ต้องตีอย่างนี้หน่อยนะ สะใจถ้ามันเย็นกว่ามันลำนะ
อืม
กินเนี่ย มามากินข้าวแล้วกันเนี่ยมา มาเลย หัวเข้ากล้องเหรอ
อ๋อ แป้งนมรอบนี้เขาทานน่ะถูกใจน่ะ เจอมาไหม
อืมทำไปเอาเลย มันยาว
เขาได้ซื้อแป้งนมอย่างมากผมบอกเหนียว
อืม
เคี้ยวก็ไม่ได้ กินข้าวต่อ ครับ นะกินข้าว กินมาแล้วครับ
ถึงมาละ
อ๋อ ก็เห็นข้าวหุงนะ
อันนี้สองปีมันลืมเลย
นะเออแต่นะมีในห้างสองทีนะ
ผมอย่างแห้งมากเลย
ดีแห้งมาเลย จ้ะ
ยุงมันสวก
แห้งมาฮ้อนมาเลย
อืมมันต้องหมูกลัว
นั่นน่ะไปนั่งโลนบุญหมอก
เนื้อ
อืม
ข้าวมันเนอะ
อืม อ่ะ
ตอนหัวครับ
กินให้ลอง มากินอย่างเหมาะ ผักทอดนี่เนอะเหมาะเนี่ย
เนาะ
น่าใจมาแล้วจะมาให้กิน
ฮะ
นี่ลูก มันร้อนวัดแล้วอ่ะ
อืม เดี๋ยว
เนี่ยเราแป้งนมจาน
เรื่องน่าจะนั่นน่ะเสือร้องไห้กันมั้ย
อืม
ผักเสือร้องไห้ไป
อ๋ออยากเป็นน้องไงอ่ะ
คุณงบน้อยถ้ามัน ได้ พันล้านล้านล้านไปก็โอ้ต่างกินกินกูนะ หอยอัน
ฮะ
นางลงกูนะ
สองโลเนาะเอาหมกฝ่ามือนะเนาะ
อืม เดี๋ยวผมกำปักโคตรค้างบักตก
เอ๊ะ
โคตรค้าง
ย่า สั่งซื้อแมนถูก
ฮะ
โคตรครั้งอ่ะ
อ๋อวันนี้กินข้าวแล้วถึง
เหมาะ
ก็ถึงแม่ <laughs> น้ำพริกกะปิก็มี
เหมาะ
นอ
อืม
อ่า
เหมาะตุ๊กตุ๊กตุ๊กเนี่ยยืดซื้อละ อันนี้มันผมนะ เหมาะอ่ะ
ขมจะไหน
อืม
แบบนี้ก็ขมเลยเพราะว่ามันสด ถ้าต้มอ่ะมันขม
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
อืม
เอาละครับเดี๋ยวอยากขอปิดอ่าคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ใครที่ วันนี้จะมาค่ำไปหน่อย <laughs> ใครที่ดูแล้วก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ก็ ถึงกับผู้ก่อเดียวขอพอที่แล้วครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
<laughs>